ด้วยอร่อยด้วย ไอ้นั่นไอ้นั่นมันทำขนมไอ้
สวัสดีครับ วันนี้มาสอนทำ
ไอเอิงไอเอิงถนัดขนม
อาอาหารอีกชนิดหนึ่งครับ วันนี้เราจะมาสอนทำ กระเพาะปลา
นั่นเขาก็ถนัดขนมขนมก็ทำอร่อย
น้ำแดง นะครับ
ขนมอะไรต่ออะไรไม่รู้ทำก็ขยันทำก็ด้วย
ก็ หลักการทำกระเพาะปลาน้ำแดงนี่หลายคน
สุด
อ สอนก็มีหลายรูปแบบนะครับ แล้วเรามาดูขั้นตอนการเตรียมนะครับ เริ่มจาก เห็ดหอม เห็ดหอมก็จะเลือกเป็นดอกใหญ่ มันจะมีขนาด ใหญ่ขนาดกลางแล้วก็ขนาดเล็ก ขนาดเล็กนี่จะไปใช้ในพวกต้มจืดพวก
เราจะมีโต๊ะใส่โต๊ะ
ผัดอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ผักเพิ่มสักหน่อย
ตัวนี้เป็นเห็ดหอมขนาดใหญ่ ครับดูเทียบกับนิ้วมือผมนะครับผม ดอกใหญ่มาก
นะ
ตัวนี้ดอกใหญ่และหนา
แต่กี้สาบอกว่าวันที่สิบหกไม่ใช่เหรอมันที่เดี๋ยวไปดูลาดเราก่อน
เวลาหั่น เดี๋ยวเรานำไปแช่น้ำ นะครับ แช่น้ำ
วันที่สิบหกเลิกไป
ทิ้งไว้ประมาณ หนึ่งชั่วโมงนะครับ
ฮะ
ขั้นแรกเนี่ยเอาไปล้างก่อน ล้างแล้วค่อยแช่ เพราะน้ำแช่เนี่ยเราจะมาทำเป็นน้ำซุปได้อีกครับ นะครับ เดี๋ยวติดตามชม วันนี้จะสอนทำกระเพาะปลาน้ำแดง นะครับผม ส่วนกระเพาะปลานะครับผม การเตรียมกระเพาะปลา นะครับ เราจะมีกระเพาะปลาหลายเกรดหลายราคา มันอยู่ที่ลูกค้าสั่ง นะครับผม สั่ง เฮ้ยลูกค้าบอกเฮ้ยสั่ง มีพันห้ามีพันแปดมีสองพันมีสามพันมีหมื่นมี ราคาหลายราคากระเพาะปลาก็จะแยกเกรดออกมานะครับ กระเพาะปลาบางตัวใช้ผัดบางกระเพาะปลาบางตัวใช้ยำกระเพาะปลาบางตัว ใช้อะไรเดี๋ยวติดตามเราเราก็จะมีสอนทำนะครับ แต่วันนี้เราจะใช้กระเพาะปลาเกรดนี้นะครับ ในการทำวันนี้เราจะทำโต๊ะในราคาที่ อ่า พันแปดนะครับเราจะใช้กระเพาะปลาเกรดนี้ทำนะครับ จะได้เนื้อจะได้ รสชาติดีแล้วก็อมน้ำซุปได้ดี นะครับ เดี๋ยวไปชมกันนะครับผมขั้นตอนการทำ เดี๋ยวมาดูการ หั่นเห็ดหอมนะครับ ซอยเห็ดหอมขนาดนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราเอาไปผัด ผัดพอมีกลิ่นหอมนะครับ วันนี้เราจะใช้เห็ดหอมเยอะนิดหนึ่ง นะครับ ใส่ทั้ง เป็ด อบยอดผักนะครับ แล้วก็ ใส่กระเพาะปลาด้วยนะครับ เสร็จแล้วเราก็ เอาไปผัดนะครับ ไปผัดหรือทอดให้มันหอมนะครับ นี่นะครับ ผัดเห็ดนะครับ เห็ดหอมที่เราทำเสร็จแล้ว หั่นเสร็จเป็นชิ้นแล้ว นำมันมาผัด ผัดให้มันหอมแล้วมันเหลืองนะครับ ผัดด้วยไฟอ่อนๆ ตอนนี้ผัดแรกๆเนี่ยเราจะไล่น้ำมัน ไล่น้ำมันออก ผัดให้เหลืองให้มีกลิ่นหอม แล้วก็จนเนี่ยเวลากดมันจะดังเสียงจี๊ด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 เสียงตัวนี้จะไม่มี นี่คือน้ำหมดแล้ว แล้วมันจะมีกลิ่นหอม เห็ดหอมมันจะเกรียม ประมาณนี้เลยนะครับ เกรียม ไฟกลางนะครับ ไฟกลางถึงไฟอ่อน เราจะไล่น้ำ ที่เห็นได้ยิน เสียงแก๊สอยู่เกิดขึ้นนี่เป็นเป็น เราก็มาดูอีก นี่นะครับ ไอ้ ไอ้ตัวเนี้ย ไอ้ตัวเนี้ยมันจะอมน้ำมัน มันจะมีน้ำมันอยู่ มันจะมีน้ำมันอยู่ ผมก็จะเอามาต้มเพื่อไล่น้ำมัน พอไล่น้ำมันออกก็ถึงจะไปบีบ แล้วก็ดับให้มันกลิ่นหืน เพราะผมไม่รู้ว่าน้ำมันที่เขาทอดมาเป็นยังไงบ้าง ทอดให้หนังหนังหนัง กระเพาะปลามันฟูนะครับ ตัวนี้ มาต้ม จริงๆแล้ววิธีการต้ม นะครับ เราจะต้องพยายามกด เอาอะไรมากดแล้วทับไว้ ต้ม ไปเรื่อยๆ นะครับ กดให้มันลงไปอย่างนี้ครับ ต้มก็ใช้เวลาดูเอาว่าน้ำมันมันออกเยอะหรือยัง มันจะมีน้ำมันออกมา แล้วต้มเนี่ยมันก็จะทำให้มันนิ่ม แล้วเราก็นำมาหั่นง่ายกว่า เสร็จแล้วก็จะไปบีบ ไล่น้ำมันออกอีกทีเนี่ยเห็นไหมน้ำมันมันจะออกมาเป็น เห็นไหมเห็นน้ำมันมันออกมาไหมครับผม โอ้โหน้ำมันในนี้มหาศาลครับ เราต้องทำนี่ต้องสะอาดมาก น้ำไม่ต้ม แต่จริงๆต้องกดหาอะไรมากดไว้ครับผม เดี๋ยวผมต้องไปหาอะไรกดตอนนี้ผมเอามือหนึ่งถ่ายมือหนึ่ง กดไอ้ตัวนี้อยู่เดี๋ยวสักครู่ครับ เดี๋ยวจะไปดูตอนที่มันจะขึ้นนะครับ ผมทำสองอย่างเลยตอนนี้ เห็ดหอมก็ยังผัดอยู่นะครับเนี่ย ผมทำสองเตาเลยทีเดียวทำควบคู่กันไป เราต้องทำให้ละเอียดแล้วก็ สะอาดจริงๆครับทำอาหาร เราเน้นเลยครับ มันจะเสีย แบบขั้นตอนพวกนี้มันมันละเอียดอ่อนมากเลยครับ สะอาดต้องสะอาดจริงๆครับ เหมือนเรากินเองทุกอย่างทำทุกอย่างเหมือนเรากินเอง
มือทั้งสองข้างมีอาการเกร็งทำอาการ
เขาบอกให้กระเพาะปลาทำไง
สลับไปมาช้าๆลมหายใจก็ออกดังฝืดๆเป็นกิริยาเหมือนกับ
ตัวนี้พวกน้ำก็จะใส่พวกขิงพวกอะไรลงไปให้มันหอมด้วยนะครับ เวลาต้ม
คอแล้วก็มือข้างหวั่นแกว่งไปมา
แล้วก็ไล่น้ำมันมันออกด้วย
ทุกคนในที่นั้นต่างก็ตกตะลึงไปตามๆกัน
ทั้งสองอย่างเลยนะครับ
เมื่อตั้งสติได้แล้วก็คว้าเอากล้องถ่าย ของหายก็หาบ่อน เด็กป่วยรักษาไม่หายก็ไปหาบ่อน
นี่ครับ
มีอาการ
มาดู เห็ดหอม ที่เราผัดนี่เกือบใช้ได้แล้วครับผมจะใช้ได้แล้ว จะเอาขึ้นแล้วเพราะนี่เริ่มเหลืองแล้วครับ กลิ่นที่มันดังจี๊ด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 ก็จะไม่ค่อยมีแล้ว แล้วถ้าเกิดเราไปใส่แล้วพอเราเดี๋ยวไปใส่ในน้ำก็ปลาเนี่ย หอมไหมถ้าเกิดมัน อ่าสี มันยังไม่หอมพอยังไม่อะไรพอเนี่ยต้องให้มีกลิ่นหอมขึ้นเตะจมูกเลยนะครับ ถึงจะใช้ได้ นี่สำคัญมากเลยนะครับ
ว่ามีความกลัวเกี่ยวกับเรื่องแบบนี้มาก่อนหรือเปล่า
<coughs> เดี๋ยวมาดูกระเพาะปลา
มาก่อนเลย
นี่กระเพาะปลา
ก็บอกว่าถ้าไม่เคยคิดมาก่อนก็น่ากลัว
เนี่ยครับ เห็นคราบน้ำมันไหมครับ โอ้โห มันลอย
ความที่เกิด
น้ำมันเยอะมากเลยครับ
ส่วนใหญ่
อ่า ถ้าเกิดเป็นที่อื่นก็จะหั่นเลยอะไรเลย เราไม่ได้ต้อง เอา เอาไปต้มให้น้ำมันเนี่ยมันออกมา เนี่ยเรากดลงไปนะครับ ตอนนี้เราปล่อยขึ้นมาแล้วมันก็จะเห็น ตัวนี้มันบานแล้วตัวเนี้ย จะเป็นตัวไล่น้ำมัน
เมื่อถึงเวลา
ตัวนี้นะครับ
ต้อง
ถ้าเกิดมันมีกลิ่นหืนเนี่ย เราก็จะเอาเหล้าจีนเทไล่ไปอีกทีนึง ในนี้ก็จะมีพวกขิงพวกเครื่องหอมใส่เข้าไปด้วยนะครับ ในน้ำที่เราต้มอยู่
บอกว่า
มันก็จะทำให้ไม่มีกลิ่นหืนของน้ำมัน และไม่มีกลิ่นหืนในในในของพวกนี้นะครับ อันนี้ก็จะใช้ได้แล้วนิ่มแล้วครับ เดี๋ยวจะเอาไปบีบ เอาไปน็อกน้ำเย็น แล้วก็บีบ
ต่อมา
เอาน้ำกลิ่นหืนพวกนี้ออกให้หมดและน้ำมันออกให้หมดนะครับ ถือว่าใช้ได้ครับ เดี๋ยวเราจะตัก
พอดีมา
กลับไปบีบ บีบแล้วถึงจะเอามาหั่นอีกทีนึงนะครับ
เขาก็ตาม
แล้วถึงจะไปทำเป็นกระเพาะปลานะครับ นี่ขั้นตอนการเตรียมนะครับ
ส่วนพี่พรตามคิดแต่แล้วชายคนนั้นก็หายไปพร้อมกับทารกแรกเกิดลูกของพี่พร
นี่ครับโอ้โหน้ำมันออกบานเลยครับ นี่ก็นิ่ม เราเอาขึ้นมาแล้วครับ
พี่พรห่วงลูกมากจนร้องไห้นึกได้ก็อยากจะเห็นลูก
นี่ตอนนี้เดี๋ยวเราจะไปน็อกน้ำเย็นนะครับ พยายามให้มันสะเด็ดน้ำมากที่สุดนะครับ
กลัวว่าเขาจะ อะไรไป สวดมนต์ภาวนาขอให้คุณพระคุณเจ้าคุ้มครอง
เสร็จแล้วรีบเอาไปน็อกน้ำเย็นเพื่อจะไล่น้ำ
ทั้งตัวลูกและตัวพี่พรเอง แต่ดูเหมือนว่าคำภาวนานั้นจะไปไม่ถึง
เราจะไม่ให้
ท่านไม่ได้ยิน
ไขมันมันเข้าไปเกาะไปอะไรอยู่กับพวกนี้โดยเลยเด็ดขาด
เพราะว่าพี่พรต้องมีลูก มันช่างตรงเป๊ะกับความฝันอะไรอย่างนั้น ลองคิดดูว่าพอพี่พรฝันแล้วสะดุ้งตื่นขึ้นมาได้สักพัก ก็ได้รับแจ้งข่าวร้ายว่าลูกน้อยได้จากไปแล้ว มันกล่าวกันว่า ฝันว่ามีคนมาเอาไปนั้นมันเป็นเรื่อง
ไล่เอาน้ำเย็นเอาน้ำเย็นไล่ครับ
ปรากฏแล้ว
เราก็เรียกน็อกน้ำเย็น
ความที่เคารพขอได้รับ
สีออกมาก็จะสวย
จากผมอาจารย์ยอด
กลิ่นหืนก็จะไม่มีครับผม
ต่อไปครับ
ค่อย ตอนนี้ยังไปจับมันจะร้อนมากครับ เราก็ไล่อย่างเงี้ยไปเรื่อยๆครับผม
กว้านซื้อพระพุทธ
เสร็จแล้วบีบบีบให้แรงและมากที่สุดเท่าที่จะแรงได้นะครับ
สมัยโบราณ ไปขายทำกำไรกับฝรั่งต่างชาติ
มันเย็นแล้วน็อกน้ำเย็นแล้ว
ฝรั่งอุบาทบางคนซื้อไปทำเครื่องประดับบ้าง
บีบเพื่อไล่น้ำมันและความหืนมันออก
ใช้เป็นที่แขวนหมวกบ้าง ทำเสียงบ้าง
ทำอย่างเงี้ยไปครับจนกว่าจะเสร็จครับ
บ้างประดับของรับแขกบ้าง
บ
เพราะพวกีเขาถือว่าสิ่งของ
บบีบแล้วบีบอีกบีบแล้วบีบอีก
ชาของศาสนา เป็น จักรยานประลองความเร็วหาผู้แพ้ผู้ชนะ
วิธีหั่น
คนนำกลุ่มสามคนจะได้กินเหล้าฟรี
กระเพาะปลานะครับ แล้วแต่บางคนหั่นนะครับแต่ที่ร้านจะหั่นเป็น
คนรังขายสองคนต้องช่วยกันจ่าย
ลูกเต๋าขนาดใหญ่
ปรากฏว่านายงูกับนายเดชนี่รั้งท้าย
เป็นชิ้นพอคำนะครับ
เสร็จแล้วก็ปั่นจักรยานไปยังสี่แยกนางเลิ้งเยื้องสะพานเทวกรรมโอสถ
นี่ครับก็ประมาณนี้ครับชิ้นชิ้นหนึ่ง
ซึ่งมีร้านขายเป็ดย่างชื่อดัง
เนี่ย
ซื้อคอเป็ดไปทำกับแกล้มนะ
ชิ้นหนึ่ง
แล้วก็ซื้อเหล้ายี่ห้อกวางทอง
แล้วมันเดี๋ยวไป ก็ไป
ซึ่งเป็นเหล้าราคาถูก
น้ำสต๊อกที่เราทำ
เด็กวัยเรียนพอจะซื้อได้ไหว
นะครับ วิธีการเตรียมกระเพาะปลา
จำไม่ได้ว่าขวดละเท่าไหร่รู้แต่ว่าปีนั้นแม่โขงขวดละสิบเอ็ดบาท
ก็หั่นอย่างเงี้ยแล้วก็ไปแช่ช่องฟิตไว้นะครับ
เพราะฉะนั้นกวางทองก็คงจะต้องไปสิบเอ็ดบาท
เก็บไว้ได้ครับผมไม่มีกลิ่นหืนไม่มีอะไร เพราะเราใส่ทั้งเหล้าจีนใส่ทั้งขิงใส่ทั้ง
นายงูกับนายเดชเป็นลูกคนมีอันจะกิน สามารถที่จะซื้อได้สบายมาก
เครื่องหอมเข้าไปนะครับ ตัวนี้
พอได้เหล้าพร้อมกับแกล้มแล้วก็ย้อนมานั่งดื่มกินที่สนามฟุตบอลหน้ากำแพงวัดพระพุทธ
ก็โอเคนะครับผม เดี๋ยว สำหรับวันนี้การเตรียมกระเพาะปลา
ตกเย็นเด็กวัยรุ่นในละแวกนั้นชอบมาเล่นบอลกัน
นะครับ เนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ดูว่าบีบเสร็จแล้วเป็นยังไงนะครับ
มีรถเข็นขายถั่วดองก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟ แต่ว่าลางร้ายนี่มันกลายเป็นจริงเร็วเกินคาด
อ่านี่ครับกระเพาะปลาที่เราบีบแล้วนะครับนี่กระเพาะปลาที่เราบีบแล้วครับผม
โพล้เพล้วันรุ่งขึ้น สามเกลอกลับจากโรงเรียนก็ต้องเปลี่ยนเป็นชุดด
มันจะเป็นลักษณะนี้นะครับ
ไปงานศพนายเดช
แล้วเราก็นำไปหั่นเป็นชิ้นลูกเต๋านะครับ
ซึ่งมีบ้านอยู่ถนนสายเดียวกัน
อ่า ตัวนี้ก็เป็น
เกิดเหตุด่วนเรียกตายจับไข้ในชาวบ้านจะบอกกันปากต่อปากจนแพร่สะพัดไปอย่างรวดเร็ว
อ่าเห็ดหอม เห็ดหอมที่เรา เนี่ยประมาณนี้เลยนะครับสีก็ต้องได้ประมาณนี้นะครับ
เรื่องของเรื่องเกิดขึ้นจากการที่นายเดชปั่นจักรยานแซงหน้ารถเมล์
เราก็เอาไปทำ กระเพาะปลา
แต่ว่ารถเสียหลักอย่างกระทันหันทั้งรถทั้งคนกลิ้งไปอยู่ใต้ท้องรถเมล์
แล้วส่วนน้ำมันเราก็ไปรวมกับน้ำสต๊อกนะครับ ก็จะมีโคนเห็ด แล้วก็ตัดโคนเห็ดออกนะครับ
ถูกบดขยี้แหลกยับเป็นเศษซากติดถนนอย่างน่าเสียวไส้
แล้วก็นำมาผัดเห็ดให้ได้ประมาณนี้มีกลิ่นหอมครับหอมมาก หอมจริงๆเลยครับผม
ต้องเรียกสัปเหร่อมาเอาศพไปวัด
เดี๋ยวเราก็
ที่จริงนายเดชนั้นขี่จักรยานชำนาญมากไม่น่าจะเกิดอุบัติเหตุถึงตายโหงทุกคนที่รู้ซอยเดียวกันก็คือนายรง
เนี่ยครับผม
ซึ่งเป็นรองจ่าฝูง
ครับวันนี้เรามาดูการเตรียมกระเพาะปลา
ซึ่ง ระยะหลังนี่ชอบคบเพื่อนนิสัยนักเลงมากกว่าพวกเด็กเรียน
ในการทำ กระเพาะปลา ที่เราเห็นว่าทานกันอร่อยๆการวิธีการเตรียมเนี่ย
ตามเคยที่ไปที่งานศพก็รู้ดีก็ไม่ติดใจสงสัย
ก็ตอนนี้ดูเวลาก็
ดึกคืนเดียวกันนายรงก็ดื่มเหล้าเมาได้ที่หัวถึงหมอนก็หลับสบาย
บ่ายหนึ่งแล้วครับจะบ่ายสองแล้วครับผม ทำมาตั้งแต่แปดโมงเช้านะครับ
ปกติคนเมาเวลานอนนี่จะหลับสนิทไม่ฝันนะแต่ว่านายรง
การเตรียมกระเพาะปลาขั้นตอน ถามว่ายุ่งยากไหมก็พอประมาณนะครับ
เลิกหลับฝันตั้งแต่ปิดเปลือกตาไม่กี่นาที
ไม่ใช่สักกันแต่ว่า
เหตุการณ์ในฝันเหมือนละครทีวี
อ่าทาน เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันอีกคลิปหนึ่งนะครับติดตามชม
ในฝันนั้นนายรงยืนอยู่ท่ามกลางความมืดในวัดแห่ง
ถ้าเกิดชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเราจะมีการสอนทำอาหารดีๆจากเฮียครับผม
จุดที่ยืนอยู่รายล้อมไปด้วยศาลาตั้งศพสวด
แล้วก็นำไปใช้ได้จริงๆเลยครับ
สัปเหร่อปิดประตูประตูศาลาเงียบสนิท
เอาไว้ทำทานทำอะไรก็ทำตามนี้วิธีการเตรียมนะครับผม
แขกเหรื่อที่มาฟังสวดกลับบ้านไปหมดแล้ว